ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมรายการ เรื่องผีในโรงเรียนอีกครั้ง เพื่อนๆอาจจะเคยเรียนอยู่ที่
แต่ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเรียนออนไลน์
จะถามเพื่อนๆว่าที่โรงเรียนของเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเนี้ยเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่า หรือไม่ก็มีตำนานเล่าสืบต่อกันมาหรือเปล่า และท่านผู้ชมเคยคิดกันไหมว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้มีที่มายังไง และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของห้องผีเฮี้ยนนั่นแหละฮะ ถึงแม้อาจจะดูคล้ายๆกับห้องนี้มีผีแต่อาจจะมีความแตกต่าง แล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าปาล์ม เขาเป็นเด็กนักเรียนม.6 ที่ย้ายโรงเรียนมาเข้าเรียนภาคสุดท้าย ในโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในเขตกรุงเทพ โรงเรียนแห่งนี้ดูเงียบขรึม มีอาคารไม้เก่าผสมกับตึกเรียนใหม่สมัยใหม่ที่เป็นปูน แต่สิ่งที่สะดุดตาตั้งแต่วันแรกคือ บรรยากาศในโรงเรียนที่เหมือนมีอะไรอัดแน่นอยู่ในอากาศตลอดเวลา โดยเฉพาะบริเวณตึกเก่า เหมือนมีใครแอบมองอยู่ตลอด ปาล์มได้รับตารางเรียนวันแรกจากอาจารย์ประจำชั้น และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ในตารางเรียนมีคาบวิชาภาษาไทย ซึ่งระบุชัดว่าห้องเรียนม.6/4 ตึก 2 ชั้น 3 แต่เมื่อเขาถามเพื่อนในห้องแต่กลับโดนหัวเราะเยาะใส่ แบบเฮ้ย ที่นี่ไม่มีห้อง 6/4 หรอก โรงเรียนเรามีแค่ 6/3 เท่านั้นเองนะ เฮ้ยแล้วคนก็บอกว่า เฮ้ย เขาว่ากันว่าห้อง 6/4 นั่นมีผีนะ แต่แน่นอนว่าปาคิดว่าเพื่อนแกล้งหรือเปล่า เพราะตารางเรียนมันชัดเจนอยู่แล้ว เลขห้องถูกต้องเป๊ะ เขาเลยตัดสินใจเดินไปหาห้องม.6/4 เอาเอง ซึ่งตึก 2 ชั้น 3 มีเพียงห้องม.6/1 ถึงม.6/3 เรียงกันตามระเบียบจริงๆ แต่อีกด้านหนึ่งของทางเดินมันยังมีห้องเล็กๆอยู่ห้องหนึ่ง ประตูเก่าเป็นไม้ มีฝุ่นจับ และป้ายที่ซีดจางมองไม่ค่อยเห็น เขาเดินเข้าไปใกล้ และขยี้ฝุ่นที่ป้ายเบาๆ ตัวหนังสือค่อยๆปรากฏขึ้นว่า ม.6/4 ซึ่งประตูมันไม่ได้ล็อก ปาล์มผลักประตูเข้าไปข้างใน และสิ่งที่เขาเห็นคือห้องเรียนปกติ โต๊ะเรียงกันเป็นระเบียบ เด็กนักเรียนประมาณ 20 คนนั่งหันหน้าไปทางกระดาน และที่หน้าห้องมีครูผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดคุณครูแบบเก่ากำลังเขียนกระดานด้วยชอล์ก เสียงหันมาทักขึ้นทันทีที่เดินเข้าไป เฮ้ย นักเรียนใหม่ใช่ไหม เข้ามานั่งลงเหอะ ชั้นเรียนเรากำลังจะเริ่มนะ เสียงนั้นดูนุ่มนวล และแฝงความเย็น เยือกแบบแปลกประหลาด แต่ปาก็เดินเข้าไปนั่งข้างหลังอย่างเกรงอกเกรงใจเพราะทั้งส่งยิ้มให้เพื่อนร่วมชั้นซึ่งทุกคนดูหน้าซีดๆเหมือนกับขาวผิดธรรมชาติและมันไม่มีชีวิตอยู่เลย คาบเรียนนั้นดำเนินไปอย่างแปลกประหลาด ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่ปาล์มเริ่มสังเกตว่าไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงชอล์กไม่มีเสียงพัดลมหรือเสียงจากตึกข้างนอก ไม่มีใครขยับหรือใครพูดคุยในเวลาเรียนเลย จนกระทั่งเสียงกริ่งเริ่มดังขึ้น แต่เป็นแบบเก่าๆที่เป็นระฆังครูหันมายิ้มและพูดว่า เออคราวหน้า มาให้ตรงเวลาด้วยนะคะ อย่ามาหนีอีกให้เหมือนคราวก่อนล่ะ ปาล์มงงเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าห้องนี้ แต่พอเดินออกมาจากห้องก็พบว่าทั้งตึก กลับมาเงียบว่างเปล่า ไม่มีนักเรียน ไม่มีเสียงอะไรเลย เขาได้วิ่งกลับไปที่ห้องม.6/1 และเพื่อนๆตกใจมากที่เห็นเขาว่าเขาหายไปทั้งคาบโดยไม่มีใครหาเจอ ทั้งที่เพิ่งออกไปเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง จนกระทั่งในคืนนั้น ปาล์มฝันถึงห้องม.6/4 อีกครั้ง เห็นเพื่อนร่วมห้องชั้น นั้น ยังยืนเรียงยิ้มอยู่ในความมืดและครูผู้หญิงคนเดิมพูดเบาว่า กลับมาเถอะนะลูก ยังขาดอยู่อีกคนนึงถึงจะครบ หลังจากวันนั้นทุกเช้าในตารางเรียน ปาล์มจะเห็นห้องม.6/4 โผล่มาอยู่ในคาบวิชาต่างๆ ทั้งที่เมื่อเราถ่ายรูปไว้พอตรวจสอบจากมือถือ ปรากฏว่าเลขห้องคือ 6/1 ตามปกติ ซึ่งวันสุดท้ายของภาคเรียน มันอาจจะเป็น สอบปลายภาคใช่ไหมล่ะ แต่นี่คือการสอบกลางภาคครับผม ปาล์มหายตัวไปในวันสอบกลางภาค วิชาสุดท้ายของวันคือวิชาภาษาไทย โต๊ะของเขา กลับว่างเปล่า ไม่มีใครเจอเขาในกล้องวงจรปิด ไม่มีใครรู้ว่า เขาหายไปไหน แต่ในเมื่อตรวจสอบรายชื่อจากการเช็คชื่อในระบบของห้อง 6/1 ปรากฏว่ามีการลงชื่อเข้าห้องตอน 8:15 โดยใช้ชื่อเด็กชายปาล์ม ในห้องม.6/4 อยู่ และบางตำนานเล่าว่าห้อง 6/4 จะปรากฏขึ้นอีกครั้งก็ต่อเมื่อมีเด็กใหม่ที่เหมาะสมพอจะมาแทนที่ผู้ที่จะจากไป และตอนนี้ห้องนั้นก็กลับมาครบแล้วอีกครั้งหนึ่ง แต่โรงเรียนนั้นก็ไม่ได้ปิดตัวลงและ เผยข่าวออกมาแต่อย่างใด ก็จบไปแล้ว